บนเส้นทาง ชีวิต เผลอก้าวผิด พลาดพลั้ง ถ้าขาดแรงใจ ไร้หวัง ชีวิตคงพัง พ่ายแพ้ ได้แต่โทษเวรโทษกรรม ได้แต่โทษเวรโทษกรรม ไม่น่าจะตาม รังแก
ชีวิตของเราสุขทุกที่เราไม่ต้องไปร้องขอความเห็นใจ ถึงลมลุกคลุกคลานจะบอบช้ำเท่าไรขอเพียงหัวใจเราไม่ยอมแพ้ จะยืนหยัดสู้ชะตามองฟ้ากว้างใหญ่ตราบใดที่ฟ้า ยังมองเห็นดาวฉันจะทำทุกวันให้เป็นวันของเรา ฉันจะไม่รอไม่ทนไม่ยอมงอนงอโชคชะตา คุณค่ะ
ขอบคุณมากฮะขนลุกทีเดียวได้ยินเสียงพี่เอวันนี้
ไม่กล้าร้องนะเอาไม้ออกเอาเสียงออกมาครึ่งเดียวกลัวคนอื่นหูแตก
ชัดๆไม่มีโดยที่ไม่มีดนตรีเลยนะขอบคุณมาก แต่เพราะเพราะไหมฮะ
อ๋อเพราะอะไรกล้าร้องใช่ไหมใช่ไหม
เพราะมากนะฮะจริงๆครับแล้วก็พี่ตัวด้วยวันนี้ที่มาร้องลิเกให้เราฟังแบบสดๆเลยแต่เดี๋ยวคุยกันนะฮะผมต้องขออนุญาตเชิญนักแสดงทุกท่านขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับพี่เอ๋นรินทร
ขอบคุณค่ะ
ณ บางช้างนะครับพี่ตัวประดิษฐ์ประสาททองพี่ครูรักนะครับศรัทธา ศรัทธาทิพย์ฮะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคุณสมศักดิ์สิริพันธ์หรือพี่ต่ายและผู้กำกับกับเป็นผู้เขียนบทด้วยนะฮะ พี่เอี้ยงสวนีอุทุมมาขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับ คงต้องขออนุญาตนะฮะข้ามเปลี่ยนฝั่งนิดนึงได้ไหมครับ
ตามสบายค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
จะข้ามไปฝั่งนู้นพี่ก็ไม่ว่า
<laughs> ต้องคุยกับพี่เอครับเออไม่ใช่พี่เอฮะพี่เอี้ยงฮะ
อ้าว เฮ้ยเอาข้ามไปทำไมล่ะถ้าจะคุยกับฉันนะอยู่ตรงนี้
วันนี้ตื่นเต้นฮะต้องคุยกับพี่เอี้ยงก่อนครับในฐานะของผู้กำกับผู้เขียนบทเรื่องนี้เป็นมายังไงถึงกลายมาเป็นละครเวทีเรื่องเกมล่าฝันพันล้านแล้วมีอะไรแปลกๆให้คนต้องมาล่าฝันกันแบบแปลกๆนี้ด้วยฮะ
โอ้ยแปลกด้วยก็อย่างนี้ค่ะเออเป็นมายังไงก็เป็นมาด้วยคนนี้ค่ะนะคะเอ่อที่อยู่จีบมานะคะ
ครับผม เดี๋ยวช่วยช่วยกันพูดก็ได้ฮะ
แล้วก็เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะจะยังไงอันนี้เป็นไอเดียที่ช่วยๆกันคิดค่ะเราก็พูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะอะไรนะที่จะพูดเล่าถึงชีวิตที่ที่มันก้าวพลาดมาแล้วมันเอ๊ะมีการ
ครับ
มันมันประสบการณ์มันแข่งขันกันยังไงอะไรประมาณนี้เราก็เลยมากลายเป็นเกมเป็นเกมตัวนี้ขึ้นมาได้
ฮะ อืมครับ
แล้วก็ก็เลยลองมาคิดกันว่าแล้วอะไรแหละที่จะเป็นเป้าหมายที่สูงสุดแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะชีวิตเนี่ยมันจะเทียบได้ด้วยมูลค่าเท่าไหร่นะพันล้านพอไหมอะไรประมาณนี้นะจริงๆอาจจะเยอะกว่านั้นนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าอ่ะเอานี่แหละเอานี่แหละเป็นเกมล่าฝันพันล้านก็ประมาณนี้ค่ะส่วนเรื่องราวเนี่ยใน
ครับ ฮะ
วี ที อาร์ ก็ได้ยินไปหมดแล้วนะคะก็คงไม่ต้องเล่าซ้ำ
ครับ
จริงๆกะว่าจะเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ขออภัยนะฮะที่เราเฉลยหมดแล้วถามพี่เอี้ยงนิดนึงฮะ ยากไหมฮะกับบทที่เราต้องถ่ายทอดเรื่องของมันเป็นชีวิตจริงของคนแล้วเรื่องการก้าวพลาดออกมาเป็นละครเวทีแบบนี้ฮะ
เออจริงๆยากมากค่ะพูดตรงๆแต่ว่าก็ได้ความความกรุณาจากพี่ๆทั้งสามทั้งสี่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะที่แบบว่าช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าคือต้องขอบคุณจริงๆค่ะพี่ตั้งแต่แวบแรกที่โทรไปตั้งแต่คือ
ครับ ครับ
แบบเออท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีแล้วก็ ช่วยใจง่ายด้วย <laughs> เดินก้าวตามเรามาง่ายๆเลยนะคะแล้วท่านก็ให้คำแนะนำจริงๆอันนี้พูดจริงๆค่ะแล้วก็ได้ได้โอ้โหได้เรียนรู้เยอะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เอี้ยงมากครับ เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยซื้อบัตรดูกันแล้วกันนะ <laughs> ต้องซื้อบัตรนะครับเพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเป็นละครเวทีการกุศลด้วยรายได้ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิชนะใจทีนี้ต้องมาถามจากพี่ต่ายแล้วครับว่าเป็นมายังไงฮะทำไม ละครเวที เอ่อที่มีการมอบรายได้ให้กับมูลนิธิชนะใจแบบนี้ด้วย
ครับผมถ้าจริงขอย้อนไปนิดนึงเนาะก่อนที่เราจะมาเจอน้องๆเนี่ยเราได้ทำกระบวนการครับกับทางป้ามนเนาะที่บ้านกันดารพิเศษ
ครับ
เพราะเราทำงานกับน้องๆที่ก้าวพลาดมาเราเห็นกระบวนการที่ป้ามนบอกน้องๆมันไม่ใช่วิธีการแค่ไปไปฟื้นฟูเฉยๆแต่มันเป็นวิชาชีวิตเป็นทักษะชีวิตจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยเขาก้าวข้ามนะครับผ่านพ้นวิกฤตตรงที่เขาเขาเปราะบางได้ครับพอเราทำปั๊บรู้สึกว่า ส่วนหนึ่งของคนทำงานด้านนี้ไม่มีใครสนับสนุนส่วนใหญ่ก็การสงเคราะห์การบริจาคเป็นเม็ดเงินนะครับใช่ไหมครับเป็นสิ่งของเป็นเสื้อผ้าเป็นอาหาร
ครับ ฮะ
นะครับแต่กระบวนการ ชาที่สอนชีวิตเขาเนี่ยไม่มีใครให้บริจาค แล้วจริงๆแล้วมันเป็นช่องทางที่บริจาคได้นะครับรู้สึกว่าเราทำงานอย่างต่อเนื่องมาก่อนที่เราจะได้พรบมาตั้งแต่ปีห้าสิบนะเด็กๆนะครับบ้านการก็มีส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเชิงนโยบายกว่าเราจะได้กฎหมายเรื่องควบคุมแอลกอฮอล์มานะครับรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยเราทำงานมาห้าปีแล้ว
ครับ
เราได้มีส่วนหนึ่งที่สนับสนุนนะครับมูลนิธิชนะใจเพื่อนะครับเพื่อรู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของกระบวนการเหล่านั้นมันสร้างคนนะครับ ครับผมก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้กับน้องๆด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานเองอย่างเราเองด้วยแล้วก็ทางป้าด้วยแล้วก็น้องๆอีกหลายคนที่วันนี้ก็มาด้วยนะครับ
วันนี้ป้ามนก็ให้เกียรติมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าทุกเงินทุกบาทที่เราซื้อบัตรมาดูละครเวทีเรื่องนี้นอกจากเราจะได้ความสนุกเราก็ยังได้ร่วมกันทำบุญ
ใช่
นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆน้องๆเยาวชนที่ก้าวพลาดด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นบุญทางปัญญาด้วยนะให้เราให้กระบวนการให้ความรู้
ครับผมขอเสียงปรบมือ
ครับผม
นิดนึงฮะ ทีนี้อยากจะให้แบบปรบมือกึกก้องที่นี่เลยนะเพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆมาที่ครูรักครับครูรักถือว่าเป็น
ครับ
เราเขาเรียกว่านักแสดงละครเวทีชั้นครูเลยทีเดียวครูรัก
ครับ
รับบทเรื่องนี้ฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกครับ
ฮะ
ในเรื่องนี้เป็นพิธีกร
ครับผม
เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นคนที่เป็นต้นความคิดในการจัดรายการเกมล่าฝันพันล้านด้วยด้วยความต้องการก็บอกมันไปหมดแล้ว ในในมันพูดซะยาวมันไม่ตัดเลยมันเอาออกอากาศทุกคำพูด ไอเราก็นึกว่าเออมันจะตัดมาเหลือนาทีนึงพูดซะเบื่อเลย ครับก็ ยินดีคือ กับน้องเอี้ยงเนี่ยก็เคยเจอกันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับสมัย
ครับ
ที่เอี้ยงยังกินรากไม้เป็นอาหาร ตอนนี้ผมชักชวนมาเข้าสู่วงการการกินอาหารมนุษย์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อฮะ
แล้วตอนนี้เขาก็แบบเจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นมาครับพอเขาชวนปุ๊บผมโอเคเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เริ่มต้นจากละครเวทีอยู่แล้วแล้วถ้ามีโอกาสเล่นเล่นแน่ๆถ้าคือโอกาสที่ว่าคือถ้าเราว่างถ้าเกิดเขามาจ้างอะไรเงี้ยก็ไปหมดครับ
แต่แต่เรื่องนี้เป็นละครเวทีที่เรามอบรายได้เพื่อการกุศลด้วยนะพี่รัก
ครับผมยินดีครับไม่เป็นไรครับคือ มาซ้อมก็บางทีก็ จ่ายตังค์ ค่าจอดรถ
ฮะ
สองสามวันก็หลายร้อยอะ
อันนี้
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันสนุกคือละครเวทีมันไม่ได้สนุกแค่ตอนเล่นนะครับมันสนุกทั้งทุกขั้นตอนตั้งแต่มานั่งอ่านบทกันมาซ้อมกันมาอะไรเงี้ยมันสร้างสร้างความสุขแล้วมันก็เท่ากับว่าเราได้มาชาร์จพลังครับชาร์จไฟในในจุดที่เราไม่ได้ทำมาก็นานแล้วเล่นละครเวทีเรื่องสุดท้ายเมื่อเกือบปีแล้วครับพอมีโอกาสได้ได้ได้มาเล่นมันก็ทำให้เราได้ได้เจอกับสังคมใหม่ๆได้ลองวิชาใหม่ๆแนวเรื่องสไตล์ละครที่มันเปลี่ยนไปมันก็ให้ความรู้กับเราก็ดีใจครับผม
ครับขอบพระคุณพี่รักครูรักมากนะครับขอบคุณมากครับ เรื่องค่ารถคงต้องเคลียร์กันข้างหลังนะ <laughs> ต้องเคลียร์กับทีมงานนะฮะเอาละครับมาถึงพี่เอ๋นรินทร ณ บางช้างเราจะคุ้นเคยได้ยินเพลงของพี่เอ๋มาตลอดรวมถึงการแสดงของพี่เอ๋ที่เล่นละครเวทีมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับพี่เอ๋
ค่ะ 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 ก็ถ้าพูดถึงในแง่ของการแสดงจริงๆก็เริ่มต้นจากการแสดงละครเวทีเหมือนกัน
อืมครับ
เหมือนกับคุณรักเลยฉะนั้น
ฮะ
เมื่อมีโอกาสที่จะได้เล่นละครเวทีก็ยิ่งถ้าเป็นการกุศลยิ่งไม่ปฏิเสธเลย
ครับ
จะเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะคะแล้วก็บอกว่าให้กับน้องๆที่เคยก้าวพลาดอย่างนี้ค่ะ จะบอกว่าจริงๆบ้านพี่เป็นอย่างนั้นทั้งบ้านมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ทั้งบ้านเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ย
ลื่นล้มกันตลอดก้าวพลาด
ไม่ใช่ก้าวพลาดใช่เหยียบเหยียบเหยียบเลี้ยวยื่นอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เหยียบเหยียบเลี้ยวยื่นอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่คือจริงๆที่บ้านเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะคือให้ที่บ้านเราไม่ใช่คนรวยแต่บ้านเรามีวิชาชีพที่ติดตัวคือตั้งแต่คุณชออ้นและบางช้าง
ครับ ครับผม อืมครับ
แท็กชอเอหรือพี่เอก็ตามฉะนั้นเด็กแถวบ้านเนี่ยจะเป็นเด็กที่ติดยาบ้างติดเกมบ้างติดอะไรบ้างพอไม่มีหรือลูกเพื่อนลูกพ่อลูกอะไรเงี้ยไม่มีทางแบบเอามาที่บ้าน
ส่งมาค่ายเยาวชน
ถูกต้องค่ายดิฉันก็ฝึกดนตรีฝึกร้องเพลงฝึกหัดเขียนเพลงฝึกนู่นฝึกนี่บางคนจนก็ได้ดีมีสุขเป็นศิลปินกันไปหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องเลือกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเขาถนัดไปทางไหน
ครับ
นั้นทุกคนก็บอกว่าตอนที่เราไปทำงานร่วมกับคุณรักเป็นจริงเป็นจังก็ตอน เอ เอฟ แต่ถ้าลูกๆเราก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะคุณแม่เป็น เอ เอฟ มาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วคือ A Family
อ๋อฮะเป็นครูใหญ่ในบ้านเลยใช่ไหมครับ
A Family เพราะว่า
ฮะ
ถ้าคนได้ดู เอ เอฟ ปีนั้นทุกคนจะบอกครูใหญ่โหดครูใหญ่ดุถ้าลูกบุญธรรมเอจริงๆที่เลี้ยงดูในบ้านนะคะมีแบบปฏิสัมพันธ์กินข้าวให้วิชาชีพเนี่ยเป็นร้อย
ครับ ครับผม
เขาจะบอกว่าถ้าไทยใน เอ เอฟ บอกว่าครูเอดุเนี่ยมาเจอตัวจริงไหม <laughs> คือเอจะฝึกหมดจนผู้ชายก็ทำกับข้าวเป็น
ครับ
เพื่อให้เขาออกไปอยู่ตรงไหนก็ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย
ฮะ
ใครไม่ยอมก็โบย
แม่ ตับฟาดรุ่นนี้ไม่
กลับบ้านเลยนะฮะ
<laughs> จริงหัวโคก็แบบไม่มีไม่มีไม่มีคือดูลุกน่าจะโหดนะแต่ไม่ ใครใครที่ทำให้เอ๋โกรธได้เนี่ย เก่งมากเก่งจริงๆแต่ลูกเอ๋ไม่ได้แบบมันมันไม่เกิดมาก็ผิดอ่ะ เกิดมาก็ผิดแล้วคนไม่เชื่อพูดให้ไปให้ตายก็ไม่เชื่อว่ามึงดีอ่ะ
ไม่แต่เขาเรียกว่าลูกสาวร็อกนะฮะลูก character ชัดเจน
แล้วเสียงดังไงฮะมันเสียงดังพอเสียงดังคนก็จะกลัวไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วหน้าก็เงี้ยลองไม่ยิ้มสิ
ครับ
จะเอาไง
อ่ายิ้มสู้ฮะ
จริงๆอะถามฉะนั้นเด็กที่บ้านมาอยู่ที่บ้านเนี่ยแม้กระทั่งน้องๆที่มาทำงานด้วยกันจะบอกว่า ฟังคำพี่ไว้นะถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ยังเฮ้ยนั่นแปลว่าปกติ
ยังยังไหวอยู่ใช่ไหมยังยังไหวอยู่นะฮะ
อ่ะ คือยังมีไอ้นู่นไอ้นี่นั่นแปลว่าปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุยด้วยเนี่ยอันนั้นเตรียมเงาหัวขาดไว้ได้เลย
ฮะ อ่าตอนเงียบนี่คือไม่ไม่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะจริงๆเป็นคนเฮฮามากเป็นเฮฮาแบบยิ่งเจอเฮฮาก็ไปเฮฮาหนักเลยก็คือ
ครับผม ฮะ <laughs> พี่เอ๋ถามอีกเรื่องหนึ่งฮะพี่เอ๋เล่นละครเวทีมาเยอะมากเรื่องนี้ครับมีความแตกต่างจากเรื่องอื่นๆยังไงบ้างครับพี่เอ๋
โอ้พี่เอ๋บอกเยอะ
มีแง่มุมยังไง
ก็อย่างที่บอกนะคะคือแต่ละเรื่องมันเหมือนเริ่มต้นใหม่ตลอดเพราะว่าทุกเรื่องเราก็รับเล่นเป็น
ครับ ครับผม
character ที่ไม่เหมือนกันเลย
ฮะ
อย่างเรื่องเนี้ย เอ่อไอสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือแค่กรอบเท่านั้นเองว่า ในเรื่องเป็นนักร้อง ลูกทุ่งคาเฟ่ใช่ไหมคะจริงๆเราไม่ใช่แต่มันไม่ได้ไปเน้นไอความเป็นลูกทุ่งหรือคาเฟ่อะไรตรงนั้นจริงๆแล้วมันเน้นที่สาระที่เราเคยเป็นทำอะไรที่มันผิดพลาดมาพอมีโอกาสแล้วเราจะจะไขว่คว้ามันยังไง
ครับผม ฮะ ครับผม
ใช่ไหมคะเรายังจะไปทำเรื่องผิดๆอีกหรือเปล่ามันมีปัจจัยอื่นมาทำให้เราต้องคิดนู่นนี่นั่นอีกเยอะมากมายก็แล้วแต่ไงบางคนคิดบอกว่าถ้ามีโอกาสฉันจะทำนั่นฉันจะทำนี่แต่สุดท้ายมึงก็ทำเรื่องไม่ดีอีกนั่นแหละ
ฮะ
จะด้วยอะไรเป็นเป็นปัจจัยเราก็ไม่รู้ฉะนั้นเอ่อมันแตกต่างกับเรื่องอื่นยังไงมันแตกต่างค่ะเพราะตัวละครต้องคิดเหตุหาเหตุผลเอาเองว่าทำไมอ่ะมันถึงต้อง
ครับ
มันถึงต้องใช้วิธีนี้มันถึงต้องหาทางออกแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนุก
ฮะ ซึ่งซึ่งในบทแต่ละตัวละครก็จะมีการหาทางออกตัวเองไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะแล้วจะบอกว่ามันไม่ได้หนีแบบจากความเป็นจริงนะคะ
ครับ
ไม่ได้หนีจากความเป็นจริงเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตมนุษย์ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้น
ฮะ
แต่ไหนแต่ไรก็เป็นอย่างนี้ทุกคนบอกว่าถ้ามีโอกาสฉันจะนั้นฉันจะนี่แต่เทมีโอกาสที่ไรมึงเอาไปใช้ผิดทุกที
ฮะ
มีอยู่เรื่อยๆนะคะแต่บางครั้งคนบางคนก็
ครับ
ถือว่าพระเจ้าอวยพรไปถ้ามีโอกาสอีกครั้งแล้วเขาสามารถได้เรียนรู้แล้วใช้ชีวิตไปในทางที่ถูกต้องซึ่งก็มีในวงการบันเทิงก็มีอีกเยอะจริงๆแล้วเราก็รู้สึกดีจังเลยถือว่ายังมีบุญ ค่ะงั้นบอกได้เลยว่าละครเรื่องนี้ให้อะไรเยอะค่ะถ้าคนมาดูกันเยอะๆจะแบบ หันกลับไปเถอะเผลอๆกลับไปเจอลูกหลานในบ้านนี่แหละที่กำลังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ ฮะบางทีอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะ
ค่ะ คล้ายๆกัน ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่เอ๋มากครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอ๋ด้วยครับ
ยินดีค่ะ
มาที่อีกท่านหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเป็นศิลปินศิลปาธรท่านแรกของไทยนะครับพี่ตัวประดิษฐ์ประสาททองฮะพี่ตัวครับรับบทเรื่องนี้เป็นพระเอกลิเก เป็นยังไงบ้างฮะกับบทบาทนี้
ก็ก็สนุกดีครับ
จริงๆพระเอกลิเกนี่ไม่น่าจะเป็นก้าวพลาดอะไรได้ในชีวิตเลยนะฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพนะการก้าวพลาดเนี่ยบางครั้งมันพลาดก่อนมีอาชีพด้วยซ้ำ
ฮะ ฮะ มันยังไงครับพี่เอ๋
คือคือในบทนี้ตัวศิลปินคนนี้เขาประสบความสำเร็จตอนหนุ่มนะครับ
อ๋อครับ
ก็จะมีชื่อเสียงมีแม่ยกมี เงินทองหมุนเวียนทีนี้พอได้มาเยอะก็ไม่รู้จัก
อืม
จัดการนะครับก็ได้มาก็หมดไปอย่างเงี้ยครับไม่จัดการชีวิตตัวเองจนกระทั่งถึงตกตกต่ำนั่นคือความผิดพลาดในชีวิตของเขานะครับ
ฮะ อ๋อแสดงว่าไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามนะฮะทำทำงานอะไรก็ตามมีสิทธิ์ก้าวพลาดได้หมดถ้าเราไม่รู้จักครองสติตัวเองใช่ไหมฮะ แล้ว เรื่องนี้ฮะของต้องถามถึงความยากง่ายเหมือนกันเพราะผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไปนั่งดูพี่ๆทุกท่านซ้อมนะฮะไปเฝ้าดูว่าเป็นไงบ้างใจจริงก็อยากจะเจอกับนักแสดงละครเวทีเรื่องใหญ่ๆอยากทราบฮะว่าความยากง่ายของละครเวทีเรื่องนี้ฮะมันขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญคนมักจะบอกว่า ละครเวทีเนี่ยดูยาก เข้าใจยาก ต้องถามพี่ตัวฮะ เออครับโทษนะฮะได้ทุกคนเลยครับได้ทุกคนเลยครับได้ทุกคนเลยครับขอโทษครับผมไม่มองมองไม่เห็นไมค์อยู่ในมือ
เอาเอาคำถามแรกก่อนว่ามันยากง่ายตรงไหนอันเนี้ยเราจะเล่นแบบว่าเวทีอยู่ตรงกลางแล้วถูกล้อม รอบโดยผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นพอออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึก โอ้โหเคว้งคว้างมาก
เป็นแบบ center stage คนอยู่รอบข้างอ๋อครับ
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดเป็นเวทีแบบเนี้ยมันยังแบบ มันยังมีเออมันยังแบบอ่ารู้สึกว่ามีอะไร back up อยู่ข้างหลังแล้วคนดูเผชิญหน้าอยู่กับเราแต่อันนี้คือเราโดนคนดูล้อมรอบเลยแล้วมันระยะเนี่ยมันจะใกล้ชิดกันมากเพราะฉะนั้นสมาธิมันก็ต้องนิ่งมันจะไม่วอกแวกสมมติเราเผชิญหน้าคนดูปุ๊บหันไปอ้าวนั่งโป๊ ไม่ได้นะครับคุณจะเป็นแบบเฮ้ยน้องอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
มันจะอาจทำให้เราลืมบทลืม character ลืมสถานการณ์ไปได้เลยเพราะฉะนั้นมันมันต้องใช้สมาธิที่แกร่งกล้าหน่อยนะ
ครับ
ในการเล่นที่ใกล้คนดูแล้วถูกล้อมอยู่ทั้งข้างหลังข้างหน้าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยครับก็เป็นเป็นความยากอย่างหนึ่งนะครับอันที่สองที่บอกว่าละครเวทีเนี่ยมันมันดูยากมันเข้าใจยาก
ยาก ฮะ
ไม่หรอกคือมันแล้วแต่แนวเรื่อง
ครับ
คือถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องที่ดูยากมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไปเอาเรื่องจากต่างประเทศเรื่องจากเมืองนอกมาแปลแล้วมันไม่เข้ากับวิถีชีวิตเราไม่เข้ากับแนวคิดปรัชญาอะไรหลายๆอย่างเราก็จะรู้สึกว่ามันห่างไกลมันโอ้โหมันเข้าใจยากมันปีนกระไดดูยิ่งถ้าเกิดมีเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษร้องด้วยเนี่ยแน่นอนใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องของคนไทยนี่แหละคนวิถีชีวิตไทยนี่แหละแล้วก็เป็นเกมโชว์ที่กติกาง่ายๆแต่ถ้าใครชนะจะได้เงินหนึ่งพันล้านผมว่ามันสนุกเข้าใจง่ายสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะดูแล้วไม่เข้าใจเราพยายามจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายที่สุดครับ
ครับพันล้านนี่ได้จริงไหมฮะ ไม่ไม่รู้นะฮะไม่รู้นะฮะไปไปไปลุ้นกันเองนะครับ ครับ โอ้ ค่าจอดรถประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะกับอีกพันล้านนี่ก็คงจะทราบคำตอบแล้วนะฮะเอาละครับสุดท้ายแล้วผมอยากจะให้พี่ๆได้ฝากเชิญชวนน้องๆเชิญชวนคนทางบ้านให้มาดูละครเวทีเรื่องนี้ฮะ พี่ตัวก็ได้ครับพี่ตัวสักนิดหนึ่งฮะเมื่อกี้พูดน้อยไปนิดนึงขอพี่ตัวนิดหนึ่งฮะ
ผู้อาวุโส
ก็ก็ละครเวทีก็เป็นมหรสพชนิดหนึ่งถ้าคิดแบบนั้น
ครับผม
นั่นดูคำพูด
ฮะ
ก็คือความบันเทิงชนิดหนึ่งครับนะเหมือนเราชอบไป
คล้ายๆลิเกเลยนะฮะ
ไป ทำอะไรสนุกสนุกเนี่ยครับบางคนก็ชอบไป แข่งรถนะบางคนก็ชอบไปปั่นจักรยานอย่างนี้นะครับแล้วแต่ความชอบครับก็ถ้าชอบอยากจะหาอะไรใหม่ๆใส่ชีวิตก็ ออกจากบ้านมาดูละครเวทีกันดีกว่าครับ
พี่เอนิดนึงฮะ
พี่เอกก็อยากจะฝากว่าให้มาดูกันนะคะเพื่อ เอากลับไปดูคน ใกล้ๆบ้านหรือในบ้านใกล้ๆตัว ว่าลูกหลานเราหรือลูกพี่ลูกน้องลูกอาอะไรก็ช่าง มีใครที่มีลักษณะหรือมีเวที่จะใกล้เคียงกับตัวละครในเรื่องนี้บ้างไหม เพื่อมีเอาไปปรับใช้ได้นะคะแล้วดูว่าการแก้ไขของตัวละครพวกนี้ในเรื่องนี้มันแก้ไขไปในทิศทางไหนถูกหรือผิด แล้วสมควรหรือไม่ลองใช้วิจารณญาณดูแล้วก็ คือการดำเนินชีวิตไม่มีใครบอกคุณได้หรอกว่าถูกหรือผิด ถูกไหมคะคุณจะบอกตัวคุณเองได้เท่านั้นว่าคุณทำอะไรแล้วคุณพอใจหรือไม่พอใจแค่ไหนฉะนั้นอยากให้ชีวิตตัวเองพอใจในระดับไหนก็เลือกเอานะคะละครละครเรื่องนี้เกมล่าฝันพันล้านเนี่ย ช่วยคุณได้ค่ะ
ครูรักครับ
ครับก็ อย่างที่มีตัวละครอยู่ในโปสเตอร์นะครับตัวผมเนี่ยเป็นพิธีกรที่เหลือก็จะเป็นสี่คน ตามมุมต่างๆที่เป็นผู้เข้าแข่งขันที่จะมาชิงเงินล้านซึ่งจะเป็นเงินรางวัลของเกมโชว์เกมนี้อย่างน้อยๆมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศแล้วคว้าเงินพันล้านแล้วถ้าเขาได้เงินไปพันล้านเขาจะไปทำอะไรต้องมาดูกันครับเป็นละครที่สนุกแล้วก็ย่อยง่ายเข้าใจง่ายนะครับไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยอยากจะให้มามาลองดูแล้วรับรองว่าใกล้ชิดกับนักแสดงแน่นอนแม้ว่านักแสดงอาจจะใครวะไม่ค่อยรู้จัก เออแต่เชื่อว่ามีความสามารถที่จะทำให้ละครเรื่องนี้สนุกได้นะครับอยากให้ดูกันจริงๆ
ครับ เชิญพี่เอี้ยงก่อนดีกว่าไหมฮะพี่เอี้ยงฝากนิดนึงฮะไม่มีอะไรฝากใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะบอกว่าต้องขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งหน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะเครือข่ายด้วยที่ที่ให้โอกาสละครเวทีได้ใช้โอกาสของมันในการที่
ครับ
ใส่ เรื่องเนื้อหาที่เอากลับไปตอบแทนอะไรบางอย่างไปกระตุกไปฉุกให้คิดอะไรก็ตามนะคะก็ขอบคุณที่เลือกศิลปะละครเวทีนะคะแล้วก็ สำหรับท่านผู้ชมก็อยากจะลองเปิดโอกาสของท่านค่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามา เรียนรู้ จากละครเรื่องนี้แบบง่ายๆแบบสนุกๆโอกาสแบบนี้มีแค่สองวันนะคะ สี่กับห้าตุลาคม
สี่กับห้านะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายฝากพี่ต่ายครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่านอกจากได้ความสนุกแล้วยังได้ทำบุญร่วมกันด้วย
ที่คนบอกมาหมดแล้วนะครับแค่ฝากว่านี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของคนทำงานการพัฒนา ปัญญาคนละครเรื่องนี้จะบอกปัญญากับเราเชิญชมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยฮะ เมื่ออดีตพิธีกรชื่อดังหวังจะกลับมาสานฝันของตัวเองและสานฝันให้เหล่าผู้เข้าแข่งขันที่เคยก้าวพลาดในชีวิตกับรายการเกมโชว์ที่มีเงินรางวัลสูงถึงพันล้านความฝันของพวกเขาจะเป็นจริงหรือไม่เหตุการณ์บันทึกการถ่ายทำตัวอย่างรายการที่ทั้งอลเวงครื้นเครงเคล้าน้ำตาในละครเวทีคอมเมดี้ดราม่าเรื่องเกมล่าฝันพันล้านนำแสดงโดยนรินทร์ ณ บางช้างประดิษฐ์ประสาททองศรัทธา ศรัทธาทิพย์สมศักดิ์สิริพันธ์และนักแสดงละครเวทีมากมายจัดแสดงที่โรงละครอาคารเรียนรู้สุขภาวะซอยงามดูพลีรอบเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบสี่นาฬิกาในวันศุกร์ที่ สี่ และเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก บัตรราคา ห้าร้อย บาททุกที่นั่ง จองบัตรและสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด หก ห้า ห้า หก ห้า หรือที่ Facebook Fanpage Games Brilliant Dream รายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้โครงการกิจกรรมสร้างสรรค์กับเด็กก้าวพลาด มูลนิธิชนะใจ